โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อยู่หน้าเกมแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นักเตะ ตำนานตัวนี้นะครับ Zico วัยรุ่นบราซิล เรามาดูก็จะเป็นตำแหน่ง AMF ครับ กลางรุก สไตล์การเล่นก็คลาสสิกครับ เบอร์ 10อ๋อสไตล์การเล่นครับ โอ้ การทำเกม 86ไปกับบอล dribbling 92 92โอ้ บอลยาวบอลสั้น ว่าใช้ได้เลยโหดโหดเลยโหดอยู่ครับ โอ้นี่ ปั่นโค้ง86 speed 79 speed ต้น89พลังงานยิง82 balance 9เดี๋ยวเรามา รีวิวกันครับตัวนี้นะครับ Zico วัยรุ่นบราซิล โอเคครับเริ่มเกมครับ Zico วัยรุ่นบราซิล นี่ โอ้ ยิงไปหนึ่งทีโอ้เข้าเลยครับลูกนี้โอ้โหสับเรา โอ้โหถือว่าพลังการยิงโหดใช้ได้นะครับ โอ้โหดูยิงเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดู replay ภาพช้านะครับ โอ้โห เดียวเดียวหลอกลูกนี้ต้นเกม โอ้โห เสียบเสาเข้าไปเลยครับ ลูกนี้ ซ้ายซ้ายครับ โอ้โหไม่ใช่เท้าที่ถนัดด้วย โอ้โห เขาเป็นนักเตะที่ใช้ ทั้งสอง อะไรนะทั้งสองขาได้ดีครับซ้ายขวา นี่ ลงทำเกมรับด้วยโอ้โห Zico เปิดบอลยาวๆครับ โอ้โหลูกนี้ ไม่ผ่านครับ โทนี่ Zico หลอกไปนาที โอ้โห โอ้โห Zico เปิดยาวๆครับโอ้โห โอ้โหสุดไปเลยครับ โดนบล็อก Zico Zico โอ้โห ใช้ skill ครับเมื่อกี้ ฟาวิก้า Zico Zico ลูกนี้ว่ายังไงครับ แต่โอ้โห โอ้โห เสียดายเลยเมื่อกี้ครับ
There will be 1 minute added time.
ดูโอ้โหวาง ปั่นโค้งโค้งอันโทนี่โอ้โห ครับ Zico โอ้โห โอ้โหหลอกหนึ่งทีลูกนี้ โอ้โห Zico ว่าไงลูกนี้ Zico ซัดไกลโอ้โห มันปัดได้ครับ Zico เสียดายลูกนี้นะครับ โอ้โห replay จากภาพช้าครับโอ้โห Zico โอ้โหแซงลูกนี้โอ้โหไม่ไหวครับ stamina ก็น้อยไปครับ พลังหมดนะครับ Zico โอ้โหหลอกคนเดียวครับโอ้โหไปต่อครับ Zico ยังไหวครับ โอ้โหส่งไปลูกนี้ครับส่งกลับ ส่ง โอ้โห โอ้โหโทนี่ โอ้โหแต่จอลูกนั้นไม่เข้าครับ มาชมภาพช้าครับ Zico โอ้โห จ่ายสวยครับทะลุช่อง Zico ได้ครับได้บอลแล้วครับ Zico นี่ครับหลอกไปหนึ่งทีครับลูกนี้โอ้โหโอ้โหไม่ผ่านครับ ไปเก็บบอลครับ Zico โหเก็บบอลได้ครับ Zico ลูกนี้ โอ้โห Zico ครับ โอ้ถือว่าจี๊ดเลยครับ โอ้โหส่งบอลอย่างดีครับ ยิงลูกนี้โอ้โห Zico ตรงตัวไปนิดหน่อยครับ โอ้ Zico โอ้โห บอลได้ครับ ลูกนี้ โอ้โหซิก ซ้ายโอ้โห นี่นะครับ Zico นะ Zico ครับ สไตล์การเล่นนะครับโอ้โหหมายเลข10ก็ การทำเกมรุกก็ ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โหบังลูกนี้นะครับ โอ้โห จับบอลแล้วบังแล้วก็ ไปซ้ายครับ ยิงเท้าซ้ายครับ เท้าไปถนัดซะด้วยครับโอ้โห โอ้โห Zico บอกหลอกนิดนึงโอ้โห แต่จะเข้าขวาปั่นเมื่อกี้ลูกนี้โอเค โอ้โหทำชิ่ง Zico ลูกนี้ โอ้โห เอ็มบัปเป้โอ้โหเจาะลูกนี้สวยครับ โอ้โห วิ่งไปเก็บบอลแล้วก็ทำเกมครับ โจ Zico โอ้โหสุดจัด จ่ายบอลลูกนี้ โอ้โห จ่ายบอลดีครับโอ้โห โอ้โห เอ็มบัปเป้ ตัดโค้ง Zico ไปแล้ว Zico ครับ โอ้โหปั่นโอ้โหลูกนี้ โอ้โหปั่นโอ้โห ลูกนี้ โอ้โหเราเสียดายครับ Zico หลอก ซ้ายขวาโอ้โห ปั่น ลูกนี้ Zico เท่านั้นเปิดบอลครับ โอ้โหโค้งโค้งย้อยๆโอ้โห โรมินิเก้ครับ โอ้ Zico หลอกโอ้โหหลอกไปทีครับส่งเพื่อนครับ โอ้โหโค้งโค้งลูกนี้ Zico โอ้โหน่าเสียดายครับ โอ้โหจากปากประตูครับโค้งโค้งโอ้โห แรงไป Zico นะครับ ลูกนี้โอ้โหเจาะบอล โรมินิเก้โอ้โห ยังได้ครับ Zico โอ้โห บอลลูกนี้นะครับ โอ้โหไม่ทันแล้วครับ โค้งโค้งโอ้โห Zico อีกแล้ว โอ้โห สุดๆครับ Zico โค้งโค้งโอ้โหไม่มีใครประกบ Zico ไปแล้วครับ Zico ยิงเองครับโอ้โห แรงไปหน่อยครับโอ้โหลากมาเขาบอกต้องยิงเองเลยครับตรงนี้ Zico โอ้โห Zico บอกจัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้น้องนู่โอ้โหเจาะลูกนี้อย่างสวยสเตอร์ลิงโอ้โห โอ้โห Zico เจาะตรงๆลูกนี้ทะลุช่องไปเลยครับ โอ้โห Zico บอกไปครับ โอ้โห รับบอลครับ Zico เจาะไปลูก โอ้โห Zico ส่งขวาครับ เปิด โอ้โห ไม่เข้าครับตรงนี้ สุดท้ายครับ โอ้ Zico Zico ครับ รับบอลครับลูกนี้ โอ้โห พลิกมาสวยครับ โอ้โห ล็อกไปหนึ่งทีครับ ส่งไม้ต่อครับ ยิงไปเลยครับ โอ้โห Zico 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 ต่อแล้วครับ Zico ต่อแล้วครับ โอ้โห หลอกลูกนี้ ใจเย็นมากครับ โอ้โห โห ยิงไปลูกนี้ครับ นิ่มๆครับ ปั่นโค้งๆ โอ้โห โอ้โห แมนออฟเดอะแมตช์ครับ
And now I'd just like to read out.
ก็เป็นไงบ้างครับ กับการรีวิว Zico ถ้าชอบในตัวของ Zico ยังไงก็ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น limited แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Zico เนี่ยก็มาในเวอร์ชันก่อนๆนะ ใช่ครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตมาเป็น 2014 น่าจะประมาณ 2021 ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เป็นตัวเก่าเลยครับ ก็ถือว่าเป็นตัว rare เลยตัวหายากเลยนะครับตัวนี้ Zico ก็ใช้ได้ใช้ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะมีแพ็คใหม่อยู่นะครับ ตัว Zico Zico ใหม่ ก็อ๋อนี่นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ครับ ไปสุ่มกันได้ครับ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้กับการรีวิวตัวนักเตะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยครับว่าจะให้รีวิวใครต่อครับ ไว้เจอกันครับ